คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ได้จัดโครงการพัฒนาชุมชนแบบบูรณาการ โดยมีพื้นที่รับผิดชอบที่ตำบลหนองแขม อำเภอพรหมพิราม จังหวัดพิษณุโลก โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ชนิกานต์ จันมาทอง เป็นผู้รับผิดชอบโครงการ ซึ่งในโครงการนี้ประกอบด้วยกิจกรรมย่อยทั้งหมด 8 กิจกรรมที่ครอบคลุมตั้งแต่ต้นน้ำ กลางน้ำ และปลายน้ำ กิจกรรมที่ 1 การศึกษาบริบทชุมชน ภูมิปัญญา และสำรวจความต้องการพื้นฐานของชุมชน โดยมีการจัดประชุม และลงพื้นที่เพื่อสำรวจความต้องการพื้นฐานของชุมชน โดยมีตัวแทนจากประชาชนตำบลหนองแขม กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน มาร่วมประชุมกับตัวแทนอาจารย์จากทุกหลักสูตร เพื่อรับฟังปัญหาและความต้องการของชุมชน และช่วยกันวางแผนจัดโครงการและกิจกรรม กิจกรรมที่ 2 การส่งเสริมและพัฒนาทักษะการเรียนรู้ และการเข้าใจสิทธิหน้าที่ตนเองของนักเรียนและประชาชน โดยใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ โดยมีการจัดกิจกรรมถ่ายทอดองค์ความรู้พื้นฐานทางด้านวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ ซึ่งได้รับความร่วมมือจากหลักสูตรสาขาวิชา ฟิสิกส์ เคมี ชีวะ จุลชีวะ คณิตศาสตร์ วิทยาการข้อมูลและการจัดการสารสนเทศ วิทยาศาสตร์ศึกษา และสาธารณสุขศาสตร์ โดยมีการใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ จัดกิจกรรมเชิงปฏิบัติการ ให้นักเรียนได้ฝึกทักษะกระบวนการคิด ให้มีการแสวงหาความรู้และลงมือปฏิบัติจริง ทำให้นักเรียนเกิดการสร้างสรรค์ความรู้ และนำความรู้ไปใช้อย่างมีประสิทธิภาพ เป็นการเสริมความรู้ประสบการณ์แก่นักเรียนโดยตรง เกิดเจตนคติที่ดีต่อการเรียนวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ พร้อมทั้งสร้างความเข้าใจในบทบาทหน้าที่ของนักเรียนมากขึ้น กิจกรรมที่ 3 การส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพผู้สูงวัย และดัชนีชี้สุข เชื่อมร้อยเรียงรักสามวัยในครอบครัว เป็นการดำเนินกิจกรรมที่บูรณาการกับรายวิชาสุขศึกษา ของหลักสูตรสาขาวิชาสาธารณสุขศาสตร์ ในการสร้างความรู้ของผู้สูงอายุ ด้านสุขภาวะจิต ความสามารถในการใช้ชีวิต โดยมีหลักสุขภาวะจิตที่ดีของผู้สูงอายุ มีการผูกมิตรกับบุคคลอื่นช่วงวัยที่ต่างกัน การสร้างความรู้สึกภูมิใจในตัวเอง ผ่านกิจกรรมสันทนาการ การประเมินความรู้ การบรรยาย และการวาดภาพบนถุงผ้า ซึ่งแสดงให้เห็นว่าผู้สูงอายุมีความรู้ความเข้าใจเรื่องสุขภาพจิตที่ดีขึ้น และสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ กิจกรรมที่ 4 การส่งเสริมและพัฒนาระบบการจัดการขยะอย่างยั่งยืน ซึ่งจัดโดยหลักสูตรสาขาวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสิ่งแวดล้อม เป็นการจัดอบรมเชิงปฏิบัติการ โดยมีทั้งสิ้น 2 กิจกรรม ได้แก่ การพัฒนาระบบการจัดการขยะภายในชุมชน ซึ่งมีการจัดอบรมการคัดแยกขยะ และ 2. การจัดการขยะอินทรีย์ภายในชุมชน ซึ่งได้ทำกิจกรรมล้อมต้นไม้ด้วยรัก กิจกรรมที่ 5 การส่งเสริมคุณภาพชีวิต และพัฒนาอาชีพจากทุนชุมชนของกลุ่มผู้สูงอายุ ซึ่งจัดโดยหลักสูตรสาขาวิชาคหกรรมศาสตร์ โดยมีการจัดอบรมเชิงปฏิบัติการ การพัฒนามูลค่าเพิ่มของผลิตภัณฑ์ชุมชน ยาดมสมุนไพร และการพัฒนามูลค่าเพิ่มผลิตภัณฑ์ชุมชน เครื่องดื่มสมุนไพร และตะไคร้รังนก กิจกรรมที่ 6 การพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชน ซึ่งจัดโดยหลักสูตรสาขาวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีศึกษา มีการจัดอบรมเชิงปฏิบัติการ เรื่องการพัฒนาผลิตภัณฑ์สบู่เหลวและสบู่ก้อน จากสมุนไพรไทย เพื่อยับยั้งเชื้อแบคทีเรียและเชื้อรา กิจกรรมที่ 7 การพัฒนาทักษะทางคอมพิวเตอร์เพื่อพัฒนาช่องทางการตลาดของผลิตภัณฑ์ชุมชน โดยหลักสูตรสาขาวิชาวิทยาการคอมพิวเตอร์ ได้มีการจัดการอบรมเชิงปฏิบัติการ การถ่ายภาพสินค้า การใช้กล้องมือถือเพื่อถ่ายภาพสินค้า และการตกแต่งภาพเพื่อพร้อมลงโพสต์ขาย และยังมีการสร้างแฟนเพจ Facebook และเทคนิคการโพสต์ขายเพื่อเพิ่มความน่าสนใจ กิจกรรมที่ 8 การติดตามประเมินผลการดำเนินโครงการตามแผน และการประเมินความสุขมวลรวมของหมู่บ้านแบบมีส่วนร่วม โดยมีการติดตามประเมินผลการจัดกิจกรรม ทำการสรุป และยังเปิดเวทีการประชุมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและข้อเสนอแนะของประชาชนผู้เข้าร่วมกิจกรรม และอาจารย์ผู้รับผิดชอบกิจกรรม เพื่อนำมาพัฒนาเป็นแนวทางในการจัดกิจกรรมในปีต่อไป